มันตายเยอะจัด
อะไรโง่
มันตายเยอะจัดมันตายเยอะจัด
ไอ้เหี้ยพวกควายมาหาหนองน้ำไอ้ควายไอ้เหี้ยพวกควายมาหาหนองน้ำนี่หว่าไอ้ควายโคตรเชื่องไอ้เหี้ย
เออแต่มึงว่ามันดิแต่มึงว่ามันดิ
ไอ้เหี้ย
มึงรู้เหรอมึงรู้ไหมเนี่ยคุยอะไรสัตว์อะไรคุยอะไร
คุยควายเหี้ยเสี่ยว
เสี่ยวเหี้ย
ตายยังไม่ตายเลยโอ้ยมันด่าพี่เลือนมันด่าพี่เลือน พี่รับไม่ได้มันด่าพี่เลือน
รับไม่ได้
มันด่าพี่เลือน
ฟาร์มอ่ะมันด่าเบสวันตัวฟาร์ม
มันรู้จริงมันรู้จริง
ไม่มันบอกว่าบอสสุพัฒน์ไปไหนอะบอสสุพัฒน์ไปไหนว่ามันรู้จริง
ไปนี่จอดรถก่อน
มันเห็นในเบสวันต่อยลิงนี่หว่า
ก็ต้องออกวง
เพื่อบอสสุพัฒน์ถามบอสสุพัฒน์
มันด่าพี่เลือนมันด่าพี่เลือน
เยอะนะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
หายไปไหนหายไปแล้วกู
มันดูมาเยอะจริงกูบอกให้
เห็นป่ะสนุกกระต่าย
แกเว้ยยอมแก ยอมแกยอม
เอ้ยใครมารับดีโอคนนึง
เอาแม่งต่อได้ไหมวะตรงไหน
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมงแม่งอีกมงแม่งอีกไหนมันอยู่ไหน
เลือก map เลยเลือก map เลยเลือก map เลย
มงแม่งอีกมงแม่งอีกว่ะไหนวะเนี่ยตรงไฟแดงเนี่ยไฟแดงมาดิมาดิเนี่ยข้างตรงเนี้ยน้องน้องใส่แม่งเลย เหี้ยใส่แม่งเลยใส่แม่งเลย ไปเลยสัตว์เหี้ย มึงเก่งเหรอควาย
ไหนผมจะรอยิงให้
เล่นนอกเล่นข้างนอกอยู่โดนอยู่โดน
ไม่ได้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 
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยน map เปลี่ยน map น้องพี่ว่าเปลี่ยน map ดีกว่า เฮ้ยมานี่มานี่มานี่คำพี่มาไอ้ตึกบนไอ้เนี่ยปั๊มไอ้แป๊บอะเข้ามาเข้ามาตามมาตามมาไปกลัวขึ้นตึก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 
กลับมารับกูหน่อย
ไอ้เนี่ยบันไดลิงบันไดลิงตรงไหนวะ
ขับไปรับเพื่อนหน่อยดิรถว่างอ่ะใคร
ไอ้บันไดลิงตรงไหนวะข้างปั๊มอ่ะ แป๊บนึงนะกูจำไม่ได้ว่ะ
ทางขวาทางขวาป่ะเซิร์ฟขวา
นี่ไม่ซ้ายตรงผับเนี่ยตรงหน้าร้านเอแซปอ่ะมันจะมีบันไดขึ้นอ่ะ มาเร็ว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 เนี่ยมาเร็วมาเร็วมึงมากันได้ทันดิเนี่ยมาเร็วบันไดลิงบันไดลิงเอแซปมาเร็ว
บันไดร้านเอซับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ยเหี้ยละไอ้สัส
ไป
กูโลกกูโลกกูโลก ไม่ได้นานเกิน เฮ้ยกูไม่ได้เล่นนานเกินน้อง GTA อะ
มาเปลี่ยนแบบ
เว้ย เดินไม่เป็นไรตัดเอ้ยมาเร็วมาเร็วเร็ว ลงบันไดลิงน้องบันไดลิง
ขึ้นอีกเปล่าขึ้นอีกเปล่าหรือว่าไง
ไปขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกแบบขึ้นไปสูงๆเลยไปสูงๆเลยดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า ดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า อยากฆ่าก็เมาอ่ะไอ้เหี้ย
ตามตามรีบวิ่งขึ้นมาลุงผม
อ๋อเจ็ดวอเจ็ดวอเจ็ดเฮ้ยไอรีโอมึงเอาให้พี่หน่อยนะน้อง
ได้ครับพี่ชาย
เออมันน้อยมันน้อยมันน้อยไอเบสมึงขึ้นมาไอเบส
เพื่อนเราตัวหลุดอยู่ข้างล่างสองคน
เฮ้ยไม่มึงต้องขึ้นมามึงต้องขึ้นมาให้ได้มึง
กำลังขึ้นไปพี่กำลังขึ้นไป
ขึ้นมาให้ได้
กินยากันขึ้นมาได้เปล่า
ยาการยาการขึ้นมา เออไปไปไปเลยไปเลยเลยไปเลยพี่โดนยิงเลยไปเลยเลยไปเลยเลยไปเลยสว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 ย
เหี้ยใครตกสวย
มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
เออเฮ้ยมันขึ้นอีกได้ดิกูจำได้
ได้เหรอ
แป๊บนึงนะ
สุดแล้วป่ะพี่
ใช่เหรอวะกูจำได้ว่าลุงเคยพากูขึ้นมาแล้วแม่งขึ้นโคตรสูงเลยนะ
โดนไหมพี่ตึกขวาไหม
ว่าไปได้ปะไปดิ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 พวกกูจำได้อันเนี้ยลุงมันเคยพากูมา
ไปไหน
ไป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 
ไงนั่งไงนั่งไงนั่งไง
เออนี่นี่อันนี้นี่นี่นี่ไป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 
ระวังเก็บ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งรู้จักอ่ะเดี๋ยวเราตั้งโลกเหมือนสปาร์ตันเว้ยแล้วก็ให้แม่งมา
เหี้ยจะโดนยิงตกปะเนี่ย
เดี๋ยวเรารีบขึ้นนะพี่
เร็ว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 ไว้11คนโฉดเออเนี่ยแหละ11คนโฉดเนี่ยอยากเอาก็มาว่ะ
มันไม่มา
มันไม่มาก็ช่างมันดิเราก็ยืนอยู่เนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกเฮ้ยไม่ออกไม่ออกไอ้ไม่ป๊อตไอ้สัตว์เราเล่นถึงเที่ยงคืนพอแล้วกันวันนี้เราให้มันเที่ยงคืน
นี่คือแล้วเราก็แยกไปนอน
ถือว่าเราไม่หนีไงเราก็ยังอยู่ในเมืองไง
นี่มันกลัวโดนอีโมฟรีนี่หว่าเนี่ย
story ครับ story ที่มีกัน10 คน
ใครลืมล็อกรถหรือเปล่ามีใครลืมล็อกรถหรือเปล่า
มีอะล็อกก่อนเลยอะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมีตัวแบบหันกล้ามาแล้ว
มันมองไม่เห็น
มันไม่
มันหาไม่เจอ
หาไม่เจอหาไม่เจอ
มันมาไม่เป็นนี่หว่า
ไอ้แล้วเพื่อนเราข้างล่างอ่ะตายห่าหมดแล้วเนี่ย
ตายห่านี่รออะไรตัวลูกสองคนนะตูมตามกับ
เรามี9 คนเลยนะตรงเนี้ยเราเยอะนะเว้ยหูเราเยอะนะ
ไหวจัดอะพี่มันยังกากเลย
11
ไหวไหมครับตอบด้วย
เราตอนเนี้ย
มันโง่จังวะมันไม่เห็นเราอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันถอดใจแล้วมันอ่ะ
มันเอาเพื่อนเราตรงบันไดถ่ายรูปแล้ว
ใครเขาตายแล้วนะ
ตูมตามกับลุงอาคมไปเลย
จับคนช้านี่ไงเป็นไงล่ะ
อะไรต้องเร็วอะไรไหมคุณหอม
มันอุ้มปะวะมันไม่อุ้มมันไม่กล้าอุ้ม
มันไม่กล้าอุ้ม
พี่
มันไม่อุ้มเราอ่ะโคตรติ่มมาโคตรกาก
ต้องจี้มันเรื่องแฟมทัวร์กับเรื่องสีสูตรนะเว้ยตอนเย็นผมรอมันไปละ
ทำไมมีอะไร ทำไม
มันชอบขึ้นพี่เวลาจี้เรื่องแฟมทัวร์กับสีสูตรมันอะ
แฟมทัวร์คืออะไรวะ
ก็ที่มันเป็นแพ้
ไอ้ที่มันเล่นแล้วแพ้ทุกแก๊งไงพี่ที่มันเล่นแพ้ทุกแก๊งใน 1.0 ทั้งอันเนี้ยทางเมืองหลัก แล้วเรื่องสีสูตรนี่พี่ที่ต้องรอแบบไม่มีสีสูตรต้องไม่มีคนใช้สีขาวถึงจะใช้
มันอยากเล่นวันนี้แต่มันไม่อุ้มเราไม่เข้าใจอ่ะ คือมันอยากเล่นวันนี้แต่มันไม่อยากมันไม่อุ้มเราแต่ทำไมวะแล้วมันจะเอาแต้มมาจากไหน
มันรู้ว่าเราน้อยไง
ตอนเราแค่21
ไม่ก็มันรู้ว่าเราน้อยมันก็ต้องรู้ว่าเรามาได้เปรียบซึ่งมันได้เปรียบมันก็ต้องอุ้มไง
ได้เปรียบต้องอุ้ม
แต่มันได้เปรียบแต่มันไม่ได้คะแนนมันจะเล่นวันนี้ทำไมอ่ะ
โอ้โหพี่
มันโง่ไงพี่
ทำเสียวสั้นๆมันโง่
โอ้ยเพลงอะไรวะเนี่ย
มันเยอะแบบนี้ตั้งแต่เย็นแล้ว
ไม่แสดงว่ามันอุ้มคนน้อยคือมันเกมแน่นอนมันรู้ตัว เพราะมันกาก
พี่ดูเนี่ยอะขนาดเนี่ยมันยังหาเราไม่เจอเนี่ยพี่ว่ามันโง่มาแล้วอะ
เฮียเรายืนให้มันเห็นเลยล่ะ
แต่มันก็หาเจอครับพี่ผมดูออกเลย
ไอ้แท็กไอ้เหี้ย
มึงมาแป๊บเดียวมึงจี๊ดจัดเลยแกมันเลงมึงจัดเลยแกแท็กมันแบบมันฉุนมึงฉุนมึงจัดเลยเหรอ
รอ
เออดีว่ะชอบว่ะชอบว่ะ
ไฟมาจัด
แต่พี่
เออกูชอบนะที่กูเข้ามาแล้วมี story ให้กูเล่นเนี่ยแต่กูไม่ชอบที่คนมีเท่านี้ให้กูเล่นเนี่ยจริงอ่ะ กูชอบนะที่กูเข้ามาแล้วมี story เนี่ยกูชอบจัดเลย
น่าจะพรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้คนน่าจะเต็ม
เฮียถ้าเกิดผมปล่อย
มีหมาวิ่งตามครับพี่มีหมาวิ่งตามมาละ
จ่ายราคาเต็มป่าวะ
เดี๋ยวมันหันมาเห็นละเดี๋ยวมันหันมาเห็นละเฮ้ยมันอยู่ข้างบนด้วยว่ะ แต่ ถ้าไม่ยืนหมิ่นๆก็มองไม่เห็นนะถ้ามองจากข้างล่างอะ
พี่ผมยืนบนนี้
มันหาเราอยู่นั่นแหละมันวิ่งหาเราอยู่นะ
มันมองเราอยู่บนร้านเอซเนี่ยเห็น
สภาพมันคอกูแดงขนาดนี้มองไม่เห็นตาบอดไอ้เหี้ย
ถ้ามันคอยยังเด่นเลยวะ
เออ รันให้เนี่ยชอบมากเลยใช่เห็นด้วยชอบมากเลยเข้ามาแล้วแบบไม่ต้องทำอะไรก็มี story ผมเล่นเนี่ย
มันปีนขึ้นไป
มีไฟในการเล่น แต่เอาคนให้กูด้วยสิฟาด
มันหาไม่เจอจริงเหรอวะ
เย้ตัวฉลาด
มาแล้ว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 
ฉลาดละฉลาดละฉลาดละ
เน่ค่อยๆ
เฮ้ยมึงมีปืนมึงยิงมันได้นะเว้ยกูจำได้อ่ะมันจะยิงแล้วตก
แล้วมาแล้วหนึ่ง
เรียกอะไรยาวากันกูไปเรียกอะไร
กระเป๋า
ยิงตรงบันไดเนี่ยตอนมันปีนอ่ะมันหล่นนะเว้ยต่อให้มันกินมันก็หล่นนะเว้ย เว้ยมันเป็นดักไอ้ตองคนนั้นที่โรงพยาบาลแล้วโอ้
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้มันปีนนะ
ไปไปแล้วดิ
เราได้ที่เราได้
เฮ้ยพี่เต๋ได้พี่เต๋เรายิง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วรอให้มันสุดๆรอให้มันสุด
รออันนี้ไม่ตายเปล่ามึงยิงมาดิ
ฮะ
โอ้ ยิง
พี่
โอ้ย มืออะไรเนี่ย มือปืนมึงยังไงเนี่ยไอ้ปีศาจ
อะไรอะไรพี่เต๋มีอันนึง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 
นี่
มีให้แก้อยู่
ไอ้มันไม่ขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นแล้วมันเรียกพวกไอ้นี่
ขึ้น
ขึ้นแล้วไอ้
ขึ้นแล้ว
ไอ้
นี่ดูไอ้เบสดิดูไอ้เบสดิ
เอ้า มันสไลด์ลงมันสไลด์ลง
นี่มันยิงไม่ได้มุมเนี่ย แป๊บนึง
มันยิงได้ลุงเขายังยิงเลย
ไม่มันลุ่นลงมันลุ่น
ไม่ยิงลงไปซ้ำมันก็ได้นะเมื่อกี้ถ้ายิงมันอะ
ปีนอีกแล้วปีอีกแล้วเนี่ยพี่เต๋ เมียปืนไม่ถึงหรอ
รอยิงแล้วให้ดิโอลงไปซ้ำก็ได้เออ
ขึ้นมาตัวเดียวนะ
ลงไป1-1ก็ได้นะไอ้เหี้ย เนี่ยยืนตรงนี้เห็นเลยง่าย
ๆไหนมึงยิงมันได้ป่ะให้ลีโอไปฆ่าดิยิงมันได้ป่ะ
มา
ยิงได้ป่ะพี่ผมลงมา
ยิงดิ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 ยิงมันดิยิงมันดิยิงให้ลีโอดิยิงให้ลีโอดิยิงดิ
ต้องเป็น
ไวลีโอถ้ามึงลงไปแล้วมึงโดนมันนวดนะ ไอ้ตาดมันลงแล้วล่ะมึงเอามาดิ
โดนยิงแล้ว
มาดิหน่วยนักรบ โชว์มาดิ
น้องพี่รอชุบ
ปุกปักปุกปักดิปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
โอ้โหเสีย
ไอ้มึงชุบมันมึงชุบมันดิมึงชุบมันดิมึงชุบมันแล้วมึงก็ไอ้นี่ดิ โอ้ ห่วย
แกพี่โอ้โหเสียเลยยี่
พี่เต๋เอง
ยิงมันด้วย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 ยิงมันตัดอนิเมะมันอย่ามันตามยิงมันด้วยไม่มันจะหยุดมันจะหยุดมันจะหยุดมึงต้องยิงมันตอนมันซ้ำอ่ะปัก ปัก เออ
ทีละคนทีละคน
ไอ้มึงใจเย็นมึงใจเย็น
มากาที่เลยเทมาไปเร็วไปเร็ว
มา ลุงมาลุง
เฮ้ยลุงอาคมมาเติมบนในนี่ดิตึกสยองขวัญดิ
ผมอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวแป๊บนึง
เออไม้ได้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 เฮ้ยมันมาเติมแล้วมันมาเติมมาเยอะแล้ว
ถอยก็มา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 
เอ้ยต้องรีบตีแล้วเราถอยกลับมาอันเดิมนะ
ไปด้วยไปด้วย
อย่างน้อยต้องมาตรงนี้พี่
สวย
รีเพื่อนช่วยได้
เฮ้ยโอ้โหนึกว่าห่อเปมันไม่ดิห่อเปมันขึ้นมาข้างบนดิ
ไปได้เปล่า
ห่อได้นะห่อทันนะห่อทันนะ
เออห่อเปมันมาข้างบนดิห่อเปมาข้างบนดิ เออ
ไม่จะถึงแล้วเร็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 ว
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วมาเติมมาเติมโอ้ยมาเยอะจัดมาเยอะจัดเฮ้ยลิโอมึงกินยาดิ เฮ้ยมาเยอะจัดมันมาเยอะจัดเป็นล้าน
หานักยงบนแล้วอุ้มก่อน นักยงบน
มึงโดนแน่ลิโอมึงกินยาด้วย
กินยาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นมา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 
ไปด้วยเอามันไปด้วยดิ
ขึ้นมามาเฮ้ยขึ้นมาหมดขึ้นมาหมดขึ้นมาหมดเอาศพมันมาด้วย ขึ้นมาหมด
พี่หาตายพี่หาตายชุบพี่หาหน่อย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ตายไม่ตาย
ไหวเลยไหวเลยว่าเลยไหวแล้ว เอาว่ะเอาว่ะยุทธศาสตร์ว่ะยุทธศาสตร์ว่ะ มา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 ไอ้มันโดนมันโดนเรา ไอ้ควายเอ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยใครกินยากันได้ปะวะอ้าวแล้วน้องกูไปไหนหมดแล้วเล่นตรงนี้ดิ
ผมกินแล้วยิงช่วย
ขึ้นมา
อยู่
เฮ้ย
สวย
อ้าว
อ้าวหาตา
อุ้ยเหี้ยมันเมื่อกี้กูต้องมีคนกินยาไอ้ตัดรออีโมดิ เอาอีโมอีโมอีโมน้องรอมันขึ้นมาดิ
เดี๋ยวเลขอะไรเร็ว
273
ไอโยมาแล้วเป็นล้านไอโย
ตัวหนึ่งพี่
เป็นล้านเป็นล้านเออยิงไว้ยิงต่อยิงต่อยิงต่อเรื่อยๆ
มามามา
ประตูเออตอนนี้ พี่ต่ออ่ะ
ยิงยิงไม่ตกไม่ตก
ยิงต่อนะ
ยิงยิงยิง
มันตายเยอะจัด
อะไรโง่
มันตายเยอะจัดมันตายเยอะจัด
ไอ้เหี้ยพวกควายมาหาหนองน้ำไอ้ควายเหี้ย ไอ้เหี้ยพวกควายมาหาหนองน้ำนี่หว่าไอ้ควายโคตรเชื่องไอ้เหี้ย
เออแต่มึงว่ามันดิแต่มึงว่ามันดิ มันโง่จัดมันโง่จัดมันโง่จัด มันโง่จัดมันโง่จัด
โคตรควายเหี้ยควายโชว์อะไรเหี้ยทุย เหี้ยหมาควาย
เฮ้ยมันมาแล้วมาต่อย มันมาแล้วยิงมาดิดิ เฮ้ยเฮ้ย เอาตาย ตาย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตายตาย
หวยกากไอ้เหี้ย
โอเคกูตาย โว้ยเอ้ย
จบแล้วชุบเซิร์ฟแล้วพี่กูต้องได้เล่นแค่นั้นน่ะ
ไงครับ
เฮ้ยมันตายเยอะจัดมันตายเยอะจัดมันตายเยอะจัดเฮ้ยมันตายเยอะจัดมันตายอุ้ย อุ้ยเชี่ยนี่เอ้ย
ครับโอ้โหวัยรุ่นทั้งหลายเอ้ย
เอาเฮ้ยลวดอะไรอะลวด เอียใส่เสื้อเซ็กซี่ปะเนี่ยน้องโอ้เหลือจัด โอ้ยอ่ะยิงให้ชุบด้วยเหลือเกิน
ลง
ไม่ตายไม่ตายน้องไม่ตายครับน้อง
ครับลงเลย
ได้เยอะจัดได้เยอะจัดได้เยอะจัด
มันเนวดา
เอ้ยได้เยอะจัดไอ้เหี้ย
เหี้ยควายลงไปดิเหี้ยควายลงดิเหี้ยควายลงบันไดไป
อย่ามีบทหรอมึงอะ
ลงบันได
มีบทหรอใครเนี่ยมึงใครเนี่ยหน้ามึงไงใครหน้ามึงบ็อกซิ่งไงคุยอะไรคุยอะไร
เหี้ย
เก่งหน้าบ็อกซิ่งไง
ไอ้เดี่ยวเป็นควายไอ้เดี่ยว
เป็นคำเดียวหรอไอ้เด็กไอ้เด็กเหี้ย
เหี้ยสีขาวต้องรอคนไม่ใช้เหี้ยถึงใช้ด้วยมีปัญญาทำเหี้ยเหี้ยควายเหี้ยเหี้ยมีปัญญาเป็นคุยเลยต้องรอเขาแม่งไม่มีใช้สีขาว
ถ้าเขาไม่ยุ่งมึงจะได้ใช้ป้าสีขาวไอ้ขยะไอ้เหี้ยไอ้ขยะไอ้ขยะเหี้ยกับเด็กเหี้ย
สีขอทานคุย
ถ้าเขาไม่ยุ่งมึงจะมีปัญญาใช้หรอโง่
ไม่มีปัญญาหาสีเองไอ้เหี้ย
ไม่ฟังกูไม่รู้เรื่องไม่ต้องเสือกไอ้เด็ก
เหี้ยคุย
ไม่ต้องเสือก
ไอ้เหี้ยแก๊งกาไอ้ควายสีขาวก็ไม่ลอยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
อยากเคมไอ้คุยโคตรกากไอ้เหี้ย
อยากมีบทหรอไอ้เด็กไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เด็กซิ่งไอ้ควายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวไปเหี้ยสี่ขอทานไอ้คุยไอ้เหี้ยสี่ขอทานไอ้เหี้ย
ยังต้องแบบ
ไอ้เหี้ยสี่ต้องรอเขาคนอื่นไม่ใช้เหี้ยถึงใช้คุยโง่คุยเลยมึงไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยแข่งทัวร์แพ้ทุกแก๊งไอ้คุยสมเพศ
แฟนทัวร์แพ้ชนะ
แก๊งมาได้ไงวะไอ้ควายเหี้ยทำแก๊งมาได้ไงควาย
ไม่
เพศไอ้เหี้ยสมเพศ
ไม่แพ้แก๊งไหนเนี่ยบอกดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีแพ้
แก๊งไหน
อะไรครับคุณตำรวจไล่สีขาวด้วยครับคุณตำรวจ
มึงคุยอะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
เที่ยวครับผมมาเที่ยวครับ
ไม่มีคนใช้ถึงใช้สีขาวไอ้คุย
ไม่มึงฟัง
เสี่ยว
ไม่
ฟังคุยแล้วมึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลอยเหี้ย
คุยอะไร
จับกันเลยครับคุณตำรวจจับเลยครับ
คุยอะไรมึงคุยอะไรมึงเหี้ยเดินตามกูไอ้เหี้ยนี่เชื่องไอ้เหี้ยนี่เดินตามกูไอ้เหี้ยนี่เชื่องไอ้คุยไอ้เหี้ยนี่เชื่องจัดเฮ้ยเชื่องจัดมึงเดินตามกูเนี่ยมา เร็วเร็วไอ้หมาน้อย
แก๊งไหนบ้างวะ
เร็ว
รู้เรื่องอะไรเลยบอก
เร็วเหี้ยหมาน้อยมาดิ
ชนะแก๊งไหนเนี่ย
เหี้ย
ชนะแก๊งไหนบ้าง
ไม่มึงรู้อยู่กูชนะแก๊งไหนเหี้ย
ชนะแก๊งไหนนะ
เหี้ย
ลงเลยครับ
เหี้ยสี่
ชนะเลยเนี่ย
คุย
ขอท้าอะไรมึงไหวปะเนี่ย
สีขาว
เหี้ยสีขาวไอ้เหี้ยต้องรอคนไม่ใช้ถึงมาใช้
ไม่มึงรู้หรอมึงรู้ไหมเนี่ย
คุยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไร
ไหว โอ้ยคุยเหี้ยควายเหี้ยเสี่ยว
เสี่ยวเหี้ย
ตายยังไม่ตายเลย
เด็กเป็ดไอ้ขยะ
ฆ่ามาตายเลย
เชี่ยอะไรหลังหน้าเชี่ยตัวประกอบไอ้เด็กตัดเชี่ยแกขยะควายอยากมีบทเหรอมึงไอ้ปัญญาอ่อนเหี้ยใครไม่ฆ่ามึงไอ้เด็กเป็ดไอ้เด็กเหี้ยแก๊งแม่งยังกากควายขยะเหี้ยไอ้กะลาหัวหน่อยเด็ก
ไอ้เหี้ยที่เพื่อนไม่เอาไอ้คุยเพื่อนหนีหมดไอ้เหี้ย
แพ้แก๊งไหนบอกเนี่ยนะไอ้เหี้ยแต่ชนะแก๊งไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นเลย
มีปัญญาชนะเขาด้วยเหรอวะแก๊งมึงไงขยะไอ้เหี้ย
แก๊งไหนเนี่ยมึงก็ดูแก๊งกูเนี่ยไอ้สัตว์
กูปล้นตำรวจแล้ว
ฟังไว้นะ
ไอ้เหี้ย
อย่า
ดูที่จะอ้างเหี้ยอะไรของเท่าก็แพ้ไอ้เหี้ยดูดิของห่างจะแพ้อีกปะ
เสี่ยวเงียบแล้ว
ไม่เกี่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี
กูแจ๋วกูแจ๋วแจ๋วคุยอะไรเหี้ยอะไรหนังหน้าเหี้ยตัวประกอบเว้ยไอ้
อย่าเยี่ยวพี่อย่าเยี่ยวเรียราดพี่เดี๋ยวกินขึ้นมาทำไงอ่ะ
เนี่ย
กูอยากมีบทจัดดีสัตว์
ลุกมาเขาก็จับมึงดิ
กูไปเยี่ยม
ไม่ได้ฆ่ากูไม่ได้ให้ฆ่ามึงครับไอเด็กสัตว์
เดี๋ยวเยี่ยมตรงนี้กันเห็นเหตุการณ์
เอาไอ้คุย สี่ขอทานไอ้สัตว์
แก้แค้นให้ตำรวจแล้วเนี่ยมันแทงตำรวจผมก็แก้แค้นให้เนี่ย
ไอ้เหี้ยสีขาวกำมารอไอ้เหี้ย
เหี้ยฟอร์ม
ไอ้เหี้ยนี่มันแทงตำรวจนะครับพี่ต้องยึดนะ
อยากใช้สีขาวอ่ะเหี้ยแต่เดี๋ยวรอแก๊งอื่นไปก่อนดีกว่าเว้ยใช้เว้ย
มันไม่ต้อง มันต้องเอากลับโรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
มันจะจับผมไหมเนี่ยพี่
ไป
ต้องออกจากวงนะมัน5 ทุ่มนะ
ครับไอ้เหี้ยนี่มันทำพี่
ไม่งั้นโดนจับนะ
กลับโรงพยาบาลแล้วเปล่า
โอ้ยกินหลับตาอยู่ด้วย
เอานู่นครับตัวนู้นครับตัวนี้ทิ้งนี่ครับ
ติดตาอยู่ด้วยเลยช็อตเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยชุบหน่อยชุบลุงหน่อยไม่มีที่ชุบแล้ว
เด็กเหี้ยฟอร์มคุยไอ้สัตว์ไอ้หน้าเหี้ย
เฮ้ยกูไม่ได้ฆ่ามึงได้เด็กเป็ดจำกะลาจำใส่กะลาหัวมึงด้วย
เฮ้ยใครเอาข้าวบ้างใครเอาข้าวบ้างได้มันเยอะจ้าใครเอาข้าว
ใช่หรอ
เอาจริงเนาะแต่กูก็โดนอ้น
ไอ้ตัวโง่ของแก๊งเลยเหี้ยเนี่ย
6 2 2 6 2 6 2
พลาดกันแสกกลางบ็อกซิ่งไอ้สัตว์เหี้ย
ใครมีนี่บ้างวะ
ไอ้นี่มันยุคไหน
ใครมีที่อยู่บ้างใครมีที่อยู่บ้าง
เด็กบ็อกซิ่งไอ้ควาย
มันด่ากูอยู่อ่ะไอ้หัวหมาอยู่นี่ไอ้เหี้ยหัวหมีอยู่ไหนอ่ะ
หยาน ผมไม่กล้าเปิดหน้าต่าง
ตามหาพวกกูจังมึงไข่ไว้เฮีย
แสกกลางบ็อกซิ่งไอ้แท็ก
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนร่างไม่
มันกระทบแสกกลางบ็อกซิ่งมันกระทบ
ไอ้อะ
ผมเห็นที่พี่โกรธมากผม
เฮ้ยเรามาเติมเนี่ยคนที่อยู่โรงพยาบาลมาเติมยังเฮ้ยเมื่อกี้มันโดนเราเยอะจัดเลยนะเมื่อกี้มันโดนเราเยอะจัดเลยนะเว้ย
กูเจ๋วแต่กูเจ๋ง
ถือว่าแมปนี้ดีแมปนี้ดี
เฮ้ยขอข้าวดิขอข้าวดิเฮ้ยเมื่อกี้เราได้ข้าวมันเยอะจัดอ่ะมันตายแบบโคตรเยอะอ่ะ294น้อง294
ผมบอกแล้วเราเหมือนหนองน้ำไอ้เหี้ยนี่เหมือนควายอ่ะควาย
ใครมีที่ชุบแบ่งบ้างใครมีที่ชุบแบ่งบ้างไม่มีเลย
เฮ้ยใครมีเต็นท์บ้างวะกูอยากอยู่นี่แล้วอ่ะ
เออที่ชุบเหลืออันเดียวเองอ่ะเฮีย
เฮ้ยมีเยอะมีเยอะมีเยอะมาเรียกอะไรมาเอามี12อันอ่ะ
407 407เอามา3 4อันมา
แต่ผมต้อง เต็นท์อ่ะมันมีแต่ผมต้องเสี่ยงลงไปข้างล่างมันอยู่ในรถ
นี้ว่ะ
ลงไปก็ตายอะเบส
อะไรทหารเรียกอะไร
ใช้ได้ใช้ได้
ได้ใช้ไปเลย
ทหารเรียกอะไร
177
นี่เจ็ดหรออ่ะ
โอเค
มีใครเอาเอดีไหมเลขอะไร
ไปที่ไปเอาเต็นท์มาเบสไปเอาเต็นท์มาไม่โดนหรอก
เลขอะไร
มันอยู่เปล่าไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันฉุนจ้างอีกแล้ว
ตำรวจนะตำรวจ
มาแล้วตำรวจอ่ะมันไปหมดแล้วป่ะเอาไม่ใช่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอยากเล่น